หัวข้อที่กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในวันนี้ ได้แก่ โทษประหารชีวิตในประเทศไทยของเรา โดยโครงงานนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้ในเรื่องของโทษประหารชีวิตในประเทศของเรา ซึ่งต้องขอขอบคุณวิทยากรจากทางพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์จังหวัดนนทบุรี ที่มาให้ความรู้และพาเดินชมภายในพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์แก่พวกเราในวันนี้ด้วยค่ะ หลังจากนี้จะเป็นวิดีทัศน์เพื่อศึกษาวิธีการลงโทษ ไปจนถึงการประหารชีวิตนักโทษในประเทศไทย ทุกท่านสามารถรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
กำเนิดพิพิธภัณฑ์นะครับ 2482 เราเริ่มสร้างพิพิธภัณฑ์ที่เรือนจำกลางบางขวางนะครับ
อื ม
สมัยก่อนเนี่ยครับแล้วก็มาอยู่ที่สถาบันพัฒนา ข้าราชการเสร็จแล้วก็ไปอยู่สวนลุมพินีนาแล้วก็กลับมาที่นี่อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ สมัยก่อนพวกคุณ เคยได้ยินเขาว่าติดคุกติดตารางนะครับ
เคยได้ยินค่ะ
เขาว่าติดคุกเนี่ยตั้งแต่6 เดือนขึ้นไปเราเรียกติดคุก
อื
ถ้าเกิดติดตารางเนี่ยตั้งแต่6
ม
เดือนลงมาเราเรียกติดตาราง
อ๋อ
ครับมันจะไม่เหมือนกัน คุณเห็นเสื้อสองสีนั่นไหมครับสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นที่ออกภาพยนตร์มากที่สุดเลยแต่สีน้ำตาลคือนักโทษที่อยู่ระหว่าง
ใช่ค่ะ อืม
ยังไม่ตัดสิน
อ
ครับตัดืสินยังไม่เสร็จถ้าสีฟ้าเนี่ยคือนักโทษที่ตัดสินแล้ว
ม อ๋อ
เขาเป็นนักโทษเด็ดขาด คุณรู้เรื่องกฎหมายมีไว้ทำไมไหมกฎหมายเนี่ยมันมีไว้เพื่อลดความอยุติธรรมในสังคม
อืมค่ะ
นะฉะนั้นกรมราชทัณฑ์เนี่ย คนที่เป็นผู้ต้องขังเนี่ยก็คือคนที่กระทำความผิดเข้ามา คนที่กระทำความผิดเข้ามาคือคนไม่ดีแต่ถ้ากลับออกไปเนี่ยจะต้องเป็นคนดีเรามีหน้าที่ที่จะทำให้คนเป็นคนดีออกไปอยู่ในสังคมตรงนี้มาถึงเครื่องตรงนี้ครับตรงนี้เวลามีการประหารชีวิตเนี่ยเขาจะตีกลองใบนี้
ทำไมถึงต้องตีด้วยเหรอคะ
คือมันเหมือนกับสมัยก่อนมันเป็นการประหารชีวิตแบบเปิด
อืม
ก็จะมีคนมาดู คนมายืนดูพอดูปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดการเข็ดหลาบ เกิดการหลาบจำไม่กล้าเพราะว่าการประหารชีวิตเนี่ยต้องเฆี่ยนก่อน3 ยกยกละ30 ที นะครับ อันนี้เป็นยุคปฐมบทของกรมราชทัณฑ์ในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับก็คือเคยได้ยินไหมครับว่าบ้านเมืองมีขื่อมีแปถ้าขื่อก็มาจากตัวนี้ครับ
อืม อื
แปคือแปบ้าน
ม
สมัยก่อนตามบ้านคนเนี่ยเขาว่าเอาไว้ขังทาสแล้วก็อีกพวกหนึ่งคนที่
อ๋อ
ป่วยชราบ้าพิการคนที่สติไม่ดี
อ๋อ
ครับ ตัวนี้นะครับ การใส่ตะโงกตัวนี้จะต้อง เราจองจำเนี่ยนั่งเรือมาเนี่ยจะต้องใส่คอ2 อันก็คือตะโงกอันหนึ่งแล้วก็มีโซ่คออีกอันหนึ่งแล้วก็มีกุญแจมือ
อืม
แล้วก็มีเท้าแล้วก็มีเอวเพื่อป้องกันการหลบหนี
อืม
ถึงตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นการประจานเมื่อ100 ปีที่แล้วนะครับการประจานตัวนี้นะครับ เนี่ยถ้าอยู่ในบ้านเนี่ย เขาก็จะถอดออกแต่ถ้าอยู่ในนอกบ้านปุ๊บเนี่ยก็จะต้องใส่เพราะว่าผู้ชายคนนี้มีสมุดอยู่เล่มหนึ่งแล้วก็มีปืนกระบอกหนึ่งเขาเรียกว่ากองตรวจเดินเท้าตรวจคอยดูไอ้ตัวนี้นะครับผมคิดว่ามันอาจจะเป็นต้นฉบับของกำไล
อืม
GM
อ๋อ
แต่ว่าเราเปลี่ยนจากคอมาใส่ที่เท้าแทน
อืม
นะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เรียกคาไม้ไผ่ คาไม้ไผ่นะครับ ไอ้นี่เราให้ดูว่าอยู่บนแท่นอันนี้เป็นแท่นธรรมดานะครับธรรมดาคนก็จะเป็นร่างกายคนแล้วใส่ไม้ไผ่ตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันการวิ่งหลบหนีส่วนใหญ่จะใส่ตรงนี้เพื่อไปลานประหารชีวิต ครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ เราเรียกว่ากลังหรือคลัง เป็นเทคโนโลยีแบบโบราณก็คือข้างในจะเป็นกลไก เป็นเชือกที่ ถักด้วยไม้ไผ่อีกที ถ้าผู้ต้องขังคนใดคนหนึ่งวิ่งหนี จะต้องมีคนที่คอหักตายมันจะดึงคอให้คอหักเลย
อื
ครับ
ม
อันนี้ก็เป็นตัวนกกระยาง นะครับใส่ที่ขาครับแล้วผู้ต้องขังเวลาเดินเนี่ยมันจะเดินลำบากถ้าเกิดใส่แล้วเนี่ยถ้าเป็นแผลแล้วเนี่ยทายายังไงกินยายังไงก็ไม่หายมันเป็นถึงบาดทะยักเลย
อืม
ส่วนรูปภาพพวกนี้เห็นไหมครับ
ค่ะ
รูปภาพพวกนี้เป็นอยุธยาสมัยอยุธยา นะครับซึ่งตอนนี้หลักฐานตรงนี้ ผมไม่แน่ใจไงเพราะว่ายังหาหลักฐานในหอสมุดแห่งชาติ มาพบไม่เยอะเราพบเราก็ได้แต่รูปภาพมารูปก็รูปเขียนคำบรรยายนิดหน่อยๆครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูการทรมานการประหารชีวิตกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้นะครับ เราเรียกว่าสมอบกนะครับตัวนี้ คนผู้ต้องขังพวกนี้เนี่ยทำไมถึงต้องใส่สมอบกนะครับเพราะว่าผู้ต้องขังพวกนี้กระทำความผิดซ้ำ ก็คือเข้ามาแล้วเนี่ยยังก่อเหตุร้าย ทะเลาะวิวาทอาจจะแทงเขาตายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องจัดมาใส่ สมอบกตัวนี้นะครับ ในศัพท์ภาษาราชการเราเรียกว่าสมอบกแต่ว่าในพวกผู้ต้องขังในเรือนจำเราเรียกว่าล็อกล้อ ครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งเลยครับอันนี้สำหรับพวก คดีทางเพศทั้งหมดสมัยก่อนเนี่ย ก็จะเป็นพวกชายรักชายหญิงรักหญิง แล้วก็คดีพวกข่มขืน เกี่ยวกับทางเพศนะครับจะมาอยู่ในตะกร้อนี้หมดแล้วก็ใส่ให้ช้างสองเชือกเตะเข้าหากัน
อืม
ครับอันนี้ก็จะเป็นเบ็ดเกี่ยวคาง คือเบ็ดเกี่ยวคางเนี่ยนะครับตัวนี้เขาบอกว่าให้ลงโทษทรมานสถานหนึ่งนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับถ้าเกิดเขาหุบขาลงเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อยเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็จะแทงเข้าไปสวนเข้าไปที่ปาก
อื
แล้วเลือดมันก็จะออกการหายใจก็จะลำบากมากขึ้นปุ๊บเนี่ยพอเลือดมันจะไหลการหายใจออกลำบากหัวมันก็จะแกว่งไปสั่นๆ
ม
มาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือการบีบเล็บแล้วก็ตอกเล็บ การบีบเล็บเนี่ยคือกฎหมายบ้านเราเนี่ยนะครับเป็นการกล่าวหาว่านายกทำความผิดก็จับมาทรมาน
อื
นะครับจับมาทรมานให้รับสารภาพ
ม
ทนไม่ไหวก็ต้องรับสารภาพถ้าทนได้ก็อาจจะต้องตายไป
อื
นะครับ
ม
หีบตัวนี้เป็นหีบทรมานนะครับหีบทรมานตัวนี้คนก็ไม่เคยอยู่ในที่แคบเนี่ยเราจะจับมาอยู่ในที่แคบ แล้วตอกตะปู ตอกตะปูเสร็จก็จับไปตากแดดตรงนี้จะมีรูอยู่4รูสังเกตไหมครับ
อื
นะ
ม
รู4รูเนี่ยพอครบ1ชั่วโมงปุ๊บเนี่ยเราจะเอาน้ำใส่กะลาแล้วไปราด ตามรู
อืม
ตากแดดก็อาจจะ3ชั่วโมง5ชั่วโมงอะไรเงี้ยตอน1วันส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ พอประหารชีวิตเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ขายอย่าง3อันเนี่ยคือเวลาตัดหัวเสร็จจะต้องมาเสียบประจานตรงนี้ถ้าเป็น2คนก็จะมาห้อยไว้นี้คนหนึ่งเสียบไว้ตรงนี้คนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ รูปภาพนี้เป็นรูปภาพจริงที่คลองด่านสมุทรปราการนะครับสมัยก่อนเห็นไหมครับมีคนมานั่งดูเต็มไปหมดเลย
อื
นะ
ม
นี่คือการประหารชีวิตแบบเปิด นะครับ ขันตรงนี้นะครับเป็นขันน้ำมนต์ ที่จะให้ทำให้เพชฌฆาตอาบก่อนแล้วก็อาบหลัง หลังที่การประหารชีวิตเสร็จก็จะอาบอีก
อื
เพราะว่า
ม
ลดเสนียดจังไร เพชฌฆาตคนที่หนึ่งเนี่ย จะฟันก็จะมาร์กตามที่ตัวเองฟัน ถ้าฟันไม่ขาดเพชฌฆาตคนที่สองจะฟันซ้ำอีกที พอฟันเสร็จเอาคอขาดเสร็จก็จะไปเสียบที่หลักประหารที่หลักประจานตรงนั้นเห็นไหมครับหลักประจานตรงนั้นเสร็จเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเอาตัวนี้ออกด้วยเราก็ใช้มีดโต้เนี่ยสับที่ส้นเท้าตรงนี้
ค่ะ
สับให้ขาดเลย แล้วก็เอาตัวนี้ออกกลับไปเรือนจำต่อใช้ต่อ อันนี้ก็มาถึงการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในยุค 2478 นะครับ 2478 เนี่ยเราได้มีการเปลี่ยนแปลงการประหารชีวิตนะครับเสื้อที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นเสื้อของเพชฌฆาตคนสุดท้าย ชื่อพี่ชวเลขจารุบุตรการประหารชีวิตคนเนี่ย เพชฌฆาตจะมาคนสุดท้ายแล้วก็มีพี่เลี้ยง4คนมาตรงนี้ครับเนี่ยพาขึ้นมาที่หลักประหารชีวิตมาผูกเอวผูกตาผูกอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งตาวัว
ค่ะ อ
แล้วการยิงเนี่ยก็จะยิงนำไปก่อน3นัดปั้งปั้งปั้ง
ืม
มันก็จะเข้าหัวใจหมดแล้วก็ถึงได้ยิงรัวอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
ครับ พอมาถึงหมดยุคตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นยุคที่ ใช้ฉีดยา
อืม
อันนี้เตียงเนี่ยนะครับมันก็ ตรงนี้นะครับ ไฟเนี่ยจะมีอยู่3สีนะครับ
ค่ะ
เพชฌฆาตมีอยู่3คน นะครับคนแรกเนี่ยก็จะกดเป็นที่ไฟเขียว
อืม
ซึ่งเป็นยาคลายกล้ามเนื้อนะครับยาคลายกล้ามเนื้อตัวนี้
อืม
ตัวที่ 2เนี่ย
ค่ะ
ก็จะรอประมาณ5นาทีเราถึงกดตัวที่2หรือ3นาที นะครับ
อืม
กดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นยานอนหลับ ก็จะไม่รู้สึกตัวแล้ว
อืม
เข็มที่3เนี่ยก็ยิ่งไม่รู้สึกตัวเลยเพราะว่ามันจะทลายระบบประสาททั้งหมด
อื
ครับเพราะฉะนั้นก็จะไปสบาย
ม
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวยานินสิริพุทธิพรกุลค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวภัทรมนเกิดสบายค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับผมดร.ไกรเวช ชื่นแก้ว จากกรมราชทัณฑ์
ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ครับ ครับ
คำถามแรกก็คือ ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์ได้ไหมคะว่าจัดตั้งมากี่ปีแล้ว แล้วก็มีการแสดงอะไรบ้างที่เกี่ยวกับโทษประหารนะคะ
ครับพิพิธภัณฑ์กรมราชทัณฑ์เราเนี่ยครับเริ่มตั้งแต่สมัยเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว เมื่อ 2520 นะประมาณนั้นแล้วก็เริ่มที่บางขวางที่แรกนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาจากบางขวางมาอยู่สถาบันพัฒนาพฤตินิสัย สถาบันพัฒนาข้าราชการก่อน แล้วก็ตอนนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่สวนรมณีนาถที่เสาชิงช้านะครับแล้วก็เราได้ อยู่ตรงนั้นได้นานแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้มอบที่ดินนั้นให้แก่ สมเด็จทำเป็นที่ศูนย์การเรียนรู้ ของ กระทรวงยุติธรรม ครับตอนนี้เราก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่
อืม
ย้ายอยู่นี่ได้ประมาณปีก็2 เดือนแล้วครับ
โอเค แล้วก็มีการแสดงอะไรบ้างคะที่เกี่ยวกับโทษประหาร
การแสดงก็มีอยู่3ยุคครับตั้งแต่ยุคแรกตั้งแต่ยุคอยุธยาและรัตนโกสินทร์แล้วก็มายุคของปัจจุบัน ครับซึ่งเราแบ่งการพัฒนาในการประหารชีวิตตั้งแต่การประหารชีวิตด้วยดาบแล้วก็ประหารชีวิตด้วยปืนแล้วก็มาการฉีดยา
อืม
ครับ
แล้วก็ต่อไปเลยนะคะคำถามที่สองค่ะก็คือฆ้องแล้วก็ระฆังอะค่ะเกี่ยวข้องอะไรกับโทษประหารบ้างคะ
ฆ้องเนี่ยมีกลองอยู่ใบหนึ่งครับที่เป็นกลองประหารสมัยก่อนในการประหารชีวิตต้องตีกลองเราจะตีกลองใบนี้นะครับประเภทของกลอง
อืม ของใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือแล้วแต่วัฒนธรรมครับทางอีสานเนี่ยก็จะใช้ตัวเป็นไม้แกะแล้วเป็นเกาะห้อยเคาะนะครับถ้าเป็นภาคกลางเนี่ยก็จะเป็นกลองกับเป็นระฆัง
อา
ทางเหนือก็จะเป็นกลองซะส่วนใหญ่ทางใต้ก็จะเป็นกลอง
แล้วทีนี้การจัดแสดงอะค่ะมีการใช้กลองแล้วก็ระฆังด้วยไหมคะ
มีครับแต่ว่าเราไม่ได้เคาะ เราตั้งโชว์ให้ดูเฉยๆแล้วก็กลองที่บอกเวลาสัญญาณเนี่ยเราตีให้ดูได้
แล้วก็คำถามต่อไปเลยนะคะก็คือจะถามว่าการโทษประหารนะคะในแต่ละยุคสมัยมันแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ
ครับ อ๋อสมัยก่อนเนี่ยครับการประหารชีวิตเนี่ยมันเป็นการประหารชีวิตแบบเปิด ก็คือการฟันดาบเนี่ยก่อนที่จะประหารชีวิตเนี่ยเราจะต้องเฆี่ยนด้วยหวายก่อน3ยกยกละ30ที แล้วก็ให้คนมาคนประชาชนก็จะมาล้อมดูกัน นะครับเพื่อว่าจะให้เกิดการเข็ดหลาบและส่วนใหญ่การประหารชีวิตเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงตามยุคของสมัยเปลี่ยนไปเมื่อโลกเราเจริญขึ้นปุ๊บเนี่ย ต่างชาติก็บอกว่าเราดูป่าเถื่อนไปหน่อยก็เลยมาเปลี่ยนเป็นใช้การยิงปืน ครับยิงปืนเนี่ยก็ใช้ปืนยิงอยู่ได้ประมาณ20กว่าปีได้แล้วก็เลิก ครับแล้วก็มาใช้ฉีดยา
ใช้ฉีดยา
ครับ
มาที่คำถามต่อไปนะคะ ก็อยากทราบว่าการเปลี่ยนแปลงในแต่ละยุคสมัยเนี่ยค่ะ มีสาเหตุมาจากอะไร
หนึ่งจากสังคมและก็สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจครับ
คำถามต่อไปนะคะ อยากให้เล่าถึงเพชฌฆาตคนสำคัญของประเทศไทยอะค่ะ ที่มีการจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์นะคะ
ค่าอะไรนะครับ
เพชฌฆาตค่ะ ที่มีความสำคัญของประเทศไทย
อ๋อ เพชฌฆาตที่มีความสำคัญนะครับก็เพชฌฆาตมีเพชฌฆาตดาบคนสุดท้ายครับที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่เรารวบรวมได้ก็คือเพชฌฆาตคนสุดท้ายชื่อในเหรียญเพิ่มกำลังเมือง นะครับเป็นเพชฌฆาตดาบคนสุดท้ายนะครับแล้วก็เริ่มมาแล้วก็พอเลิกปุ๊บก็เป็นเพชฌฆาตปืนก็เป็นนายปฐมเครือเพ่งนายมุ้ยจุ้ยเจริญนายเพี้ยนคนแรงดีนายชวเลศจารุบุตรนะครับที่ชวเลศก็เป็นคนสุดท้าย ครับแล้วก็ตอนนี้ก็เพชฌฆาตคนสุดท้ายพวกนี้เสียชีวิตไปหมดแล้ว
อ๋อเสียชีวิตหมดแล้ว
ครับเพชฌฆาตปืนเพชฌฆาตดาบเสียชีวิตเพราะวิชวเลศนี่เกษียณอะไรปุ๊บเนี่ยก็เสียชีวิตได้ไม่นานอยู่ได้ไม่นานก็เสียชีวิต ครับ
คำถามต่อไปนะคะ อยากทราบว่าดอกชบากับการลงทัณฑ์ในอดีตนะคะที่มีการจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร
ดอกชบาเนี่ยครับมันจริงๆเนี่ยสมัยก่อนมันเป็นการประจานในยุคการรัชกาลที่หนึ่งนะครับ พุทธยอดฟ้าเนี่ยคือชบาเนี่ยมันรับอิทธิพลมาจากอินเดีย นะครับอินเดียเนี่ยเขาจะใช้บูชาเจ้าแม่กาลี นะครับแล้วก็เราเอามาเนี่ยประจานสำหรับพวกที่แบบว่าเขาเรียกว่าแพทย์สยาพวกที่มีชู้คบชู้สู่ชายก็จะมาทัดหูให้คนรู้ว่าเนี่ยคนเนี้ย มีเกี่ยวกับเรื่องทางเพศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขออนุญาตจบการสัมภาษณ์ค่ะ
การสัมภาษณ์เสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ
จากการที่เราได้สำรวจความคิดเห็นของผู้คนในปัจจุบันเกี่ยวกับโทษประหารชีวิตในประเทศไทย ด้วยการทำแบบสอบถาม พบว่า 82% เห็นด้วยกับโทษประหารชีวิต 81% ให้เหตุผลว่าผู้ทำผิดควรได้รับการลงโทษ 78% คิดว่าการบังคับใช้โทษประหารชีวิตในประเทศไทยมีความเหมาะสม 79% เห็นด้วยกับการประหารชีวิตด้วยวิธีการฉีดยา เพราะดูมีมนุษยธรรมที่สุด จากการวิเคราะห์เราจะได้ผลสรุปดังนี้ 1. คนส่วนใหญ่สนับสนุนโทษประหารชีวิต โดย 4 ใน 5 ของผู้ตอบแบบสอบถามเห็นด้วย 2. มีความแตกต่างระหว่างช่วงอายุในการรับรู้ความเกี่ยวข้องกับโทษประหารชีวิต โดยกลุ่มอายุน้อยรู้สึกเกี่ยวข้องมากกว่า อาจสะท้อนถึงความตระหนักหรือความกังวลที่แตกต่างกันระหว่างช่วงวัย 3. แม้คนส่วนใหญ่สนับสนุน แต่ต้องการให้ใช้โทษนี้อย่างยุติธรรมและระมัดระวัง 4. การสนับสนุนโทษนี้มาจากความเชื่อว่าช่วยลดอาชญากรรมได้ 5. โทษประหารชีวิตไม่มีผลต่อความปลอดภัยโดยรวม แต่คนยังสนับสนุน ในปัจจุบันก็มีการให้โอกาสและพัฒนานิสัยผู้ต้องขัง เพื่อให้ออกไปสร้างประโยชน์แก่สังคม ด้วยการให้การศึกษาและฝึกวิชาชีพ เช่น การทำงานฝีมือจากผู้ต้องขัง และจำหน่ายในร้านหับเผยที่กรมราชทัณฑ์